เฮ้ยเรื่องไม่ทันเลยอะ
Violence solves everything.
เฮ้ยสลิมเปลี่ยน artwork เหรอวะ
ใช่เหรอไม่รู้ว่าไม่สังเกต
เออ ไหนดูหน้ามันดิ
เออเปลี่ยนเปลี่ยน ดูเท่ขึ้นดิ
หน้าแบนมาเลย
อืม เนาะแต่รูปนี้ไม่เปลี่ยนนะ
อ้าวอะไรวะเนี่ย ไอ้อันนี้รูปเก่า
เออ
หรือมันบั๊กไว้จริงๆยังไม่มา
หรือว่ามันเตรียมไว้แล้วแต่ว่ายังไม่มาใช่ไหม
ใช่ ป่ามันตัวอะไรวะ
ทันเดลปะ
ทันเดอร์เออ
ทันเดล
Why? Because I can.
เฮ้ย ได้นะโอ้โหโคตรเอา
โอ้ แน่นอนว่ะ ใครเลือดน้อยกว่าก็แตกแค่นั้นแหละ
ไม่รู้อ่ะ
Because I can.
วิ่งไม่เร็วพอนะกูมีแค่ท่า
เออ ต้องให้มันเดี๋ยวถ้ามันปามีดเอาคีปตรงเนี้ยแม่งกูเข้าเลย
I've made my choice. Next time, run.
สวย
<laughs>
เย้ย ปวดช็อกปวดอะไรเหี้ย
เรารู้
มึงรู้มากอ่ะ
<laughs>
Keep friends close
มึงไปรู้มากกันแล้วไอ้เหี้ย
and enemies Never play fair.
เฮ้ยมังกรว่ะเนี่ยได้คำตอบที่แตกต่าง ตีเลยเพื่อนตีเลย
นะจะได้เดินฟเบีย เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้เข้าเลย เฮียไม่ตายวะ เออเข้ามา
ตายไม่ตายกูจะตายกูจะตาย ปวนปะวะไอ้เหี้ย
ได้อยู่
ถ้าตามมันเก็บมันได้
เรื่องมันน้อยเรื่องมันน้อย
เอาเฟเอาเฟ
ตามมา ตัด สวย ใครเปิดมังกรให้ได้ปะ โอ้
เฮียสิบสแต็กแล้ว
ไม่ ไอ้เหี้ยแอซิดกูไม่ขึ้นโคตรงง
Why? Because I can.
สามตัวหลังที่มึงคิวกันไปไม่ขึ้นเลย เด็กดอกจัด
หน้าตอนมึงกดช้าต้องวิ่งวนบ้านหรือมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆเองอัตโนมัติ
เหมือนเดิมแล้วนาวถ้ามันปลาเอา
I've made my choice.
เรื่อย ได้ ว่ามันน่าจะรู้แล้วล่ะ
เนี่ยปลาละ
สวย
<laughs>
เหี้ยสงสารวายสัตว์
เฮีย
The bloodshed begins.
กูว่ามันไม่รู้เว้ยว่าแบบว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ยทันเดลทันเดล
Only fools hesitate.
โอ้ยฟรีฟรีบอกเลย
เรียบร้อยดิเงี้ยตายฟรีครับ
ทันปะวะไอ้เหี้ย
แรงนะ เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮียมึงเป็นใครเนี่ย
มันเดินลงไปข้างล่างแน่เลย
มันเริ่มกลางไม่ไหวแล้วมันต้องไปไล่เก็บที่อื่นแล้ว
อ่า
อือ <laughs> โอ้ยเอ้ย
โอ้ยสันเล่นมา ตัวใหม่นะดูไม่ออกเจอท่าไหน damage ท่าไหนนี่
ไอ้เหม็นมันมีท่าเดียวท่าเตะ ที่เตะลูกบอล
ไอ้ท่าเตะลูกบอลน่ะเหรอ
อืม ที่เหลือเป็นฮิวกับใส่เกราะ อันติก็เป็นฮิวเราลบลบซีซี
โอ้ย เบาได้เบา
เอามากูได้ป่ะจิ อยากสวย
ไอ้ยมึงเป็นใครเนี่ย <laughs>
ลอยไปก่อนหนึ่งตัว
เออเฮีย
Friends close and
เอา
เฮ้ยเฮียอะไรนะ โอ้หนึ่งเจ็ดขอร้องสงสารที่ผาย
คาตาเหมือนจะออก damage ของมันอ่ะ ไม่ออก
อืม อ้าว
อ่ะ
อ่ะเรียบร้อยเลย
ยอมเลย
โอ้ขนาดนี้พอเอ้ย
เอาแม่ง
สามศูนย์นะมึงอะ
เถื่อนจัดจะดิ